ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยคุณวิษณุเครืองามเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขากล่าวถึงเรื่องประกาศตอนตีหนึ่งคุณวันที่27คุณพอจำได้ไหมที่ประกาศว่าร้านอาหารเนี่ยห้ามนั่งในร้านให้ซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียว เขาบอกประชาชนเนี่ยด่ากันเยอะเหลือเกินวิพากษ์วิจารณ์กันหนาหูมากเขาบอกไม่ทันตั้งตัวมันกระทันหันเกินไปไหมลักหลับประชาชนหรือเปล่าเนี่ยประกาศอย่างเงี้ยนะเรื่องนี้คุณวิษณุเครืองามเขาตอบว่าอย่างนี้เขาบอกไม่ได้ลักหลับเขาก็เกริ่นให้รู้โธ่จะลักหลับอะไรใครๆก็รุมด่าแต่รัฐบาลเนี่ยด่ากันจังเลยด่ารัฐบาลตลอดเลยเขาก็แพรมให้รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยจะปิดนะจะเป็นอย่างนี้นะทำไมประชาชนไม่รู้กันเลยขนาดต่างด้าวในแคมป์คนงานเนี่ยเขายังหนีไปตั้งแต่วันที่25เลยก็แพรมมาให้รู้แล้วเราไม่รู้กันเหรอ เขาบอกอย่างนี้นะเขาพูดประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้นะฮะ เขายังกล่าวต่ออีกว่าต้องยอมรับนะเรื่องทางหมอเนี่ยเขาขอว่าจะต้องให้ทันทีเลยจะต้องหยุดการจำหน่ายอาหารเนี่ยนะในร้านเนี่ยต้องหยุดทันทีเพราะต้องชั่งน้ำหนักระหว่างผลกระทบทางเศรษฐกิจและผลกระทบในทางสุขภาพ เพราะโควิดมันรุนแรงมากนะโดยเฉพาะสายพันธุ์เบต้าที่ระบุไว้ในข้อกำหนดเนี่ย นะส่วนเหตุที่ต้องห้ามนั่งกินในร้านอาหารก็คือการบริโภคอาหารเนี่ยมันจะต้องถอดแมสออกมามันทำให้อันตรายมันทำให้ติดกันได้ง่ายอันนี้คือเหตุผลที่ห้ามนั่งกินในร้านอาหาร นะเขาพูดอย่างนี้คุณแล้วพวกเรารู้กันไหม ประชาชนรู้กันไหมตั้งแต่วันที่25ก็ไม่เห็นท่านนายกก็พูดอะไรนะเห็นก็พูดบอกแต่ว่าเขาจะปิดแคมป์คนงานและก็ไม่ล็อกดาวน์ประชาชนเขารู้กันแค่นี้เองเขาไม่ได้รู้อะไรมากกว่านี้เลยที่พูดเนี่ยรู้คนเดียวนะเพราะคุณเนี่ยรู้คนเดียวนะแล้วที่ไอแรงงานต่างด้าวมันหนีไปเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันรู้จะสั่งปิดแคมป์แล้วมันจะอยู่ทำไมมันก็ไป นะแสดงว่ายอมรับใช่ไหมว่ามีคนหนีไปแล้วเนี่ยเยอะ พูดอีกก็แทงตัวเองอีก พูดอีกดอกก็แทงพวกตัวเองอีกดอกอีก ฮะพูดเนี่ยเขวี้ยงงูไม่พ้นคอเลยพ่อคุณอีกเรื่องหนึ่งผมขอถอดคำพูดหน่อยเขาบอกว่า โควิดมันรุนแรงมากที่จะต้องปิดเนี่ยเพราะโควิดมันรุนแรงมากโดยเฉพาะสายพันธุ์เบต้า แสดงว่ารู้อะไรเป็นในๆหรือเปล่าจ๊ะ นะจ๊ะฮะรู้อะไรเป็นในๆหรือเปล่านะจ๊ะ บอกหน่อยต้องบอกประชาชนนะไม่ใช่มาบอกอย่างนี้มันก้ำกึ่งมันกำกวม แสดงว่าสายพันธุ์เบต้าเนี่ยมันมาแล้วใช่ไหมมันมากรุงเทพเยอะแล้วใช่ไหมคุณต้องบอกนะ ไม่ใช่ไม่บอกมานั่งอึมครึมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประชาชนต้องรู้คือความจริงเขาเกลียดเนี่ยเขาเกลียดรัฐบาลทุกนี้เขาไม่ได้เกลียดอะไรนะการแถเขาเกลียดแค่นี้แหละขอบคุณครับ